สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายแหว๋วได้มีโอกาส มาเล่นบ้านโคกกอง เขตอำเภอ เมือง จังหวัดนครพนมค่ะ มา ยามบ้านพี่น้อง บ้านแม่อีดแม่อ้อย ก็เลยได้โอกาส มาชมสวนกล้วยงามๆสวนผสมผสาน ของอยากของกินมีหลายอันหลายอย่าง ยายแหว๋วก็เลยพาพี่น้องมาชม สวนของเพิ่นว่ามีหยังแหน่อยู่ในนี่ ตามที่ยายแหว๋วสิเห็นนี่ก็มี กล้วยเป็นหลัก สวนกล้วยเป็นหลักค่ะพี่น้อง รองลงมาก็แม่น ข่า ไผ่ ตะไคร้ ตะไคร้แล้วก็ อันนี้แม่นหยังน้อยายแหว๋วก็บ่จักชื่อค่ะ เพิ่นว่ากินกับลาบปลาลาบงัว ผักอิหยังน้อนี่น้อ ต้นมะม่วง อ้อเพิ่นละปลูก เพิ่นปลูกงามอีหลีค่ะพี่น้องเบิ่งกล้วยค่ะ แสดงว่าดินเขาเจ้าก็งามผู้ปลูกนี่ก็ปลูกของลุ การรักษากอกล้วยของเพิ่นก็ถูกวิธี วิธีการรักษากอกล้วยนี่เราก็ เอากาบ ที่มัน เสียที่มันเน่า เราก็เอาออกจากโคนเหง้า เวลานั้น กล้วยเราก็จั่งสิบ่มีโรคราค่ะบ่มีเชื้อรา เนาะอุดมสมบูรณ์บ่ค่ะพี่น้องงามบ่ค่ะ สวนกล้วยยายอีด อันนี้ก็สิแม่นกล้วย กล้วยหอมค่ะพี่น้อง อันนี้กล้วยหอม พาพี่น้องไปเบิ่งกล้วยหอมอีกก่อน อันนี้ก็อีกเครือหนึ่ง อันนี้สิเป็นป่าคาบป่ากล้วยค่ะ ของอยากของกิน สิเป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์เกษตร ปีก็ใหญ่ค่ะพี่น้อง ต้นอุดมสมบูรณ์ แต่กอใหญ่ๆ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิป ชมสวนกล้วย ยายอีดมื้อนี้ ยายแหว๋วกะขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมยายแหว๋วในคลิปนี้ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมมาตลอด ให้กำลังใจยายแหว๋วให้สู้ต่อ จนฮอดมื้อนี้ ยายแหว๋วก็ขอขอบคุณทุกท่านล่ะค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ยายแหว๋วก็ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันกับยายแหว๋วอีกคือเก่าสำหรับคลิปมาชมสวนกล้วยยายอีดมื้อนี้ก็ จบลงไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ